สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำรายการโอนเงินจาก Bank Hapoalim ของคุณ มาที่แอปพลิเคชัน Rewire นะครับ เพื่อที่เราจะได้ส่งเงินไปที่เมืองไทย แล้วก็มาดูกันว่าจะต้องกรอกรายละเอียดอะไรบ้าง เนื้อหาแล้วก็ขั้นตอนทุกขั้นตอนนะครับมีความสำคัญนะครับ อันนี้นะครับก็คือหน้าตาของแอปพลิเคชัน Bank Hapoalim นะครับ สังเกตดูนะครับ จะมีสัญลักษณ์ของลูกศรสองลูกศรที่เป็นลักษณะของ cycle ก็คือจะเป็นการโอนเงินนะครับ ตรงนี้เลยตัวกลางเลยนะครับ บรรทัดแรก หน้าตาถัดมานะครับแอปพลิเคชันจะถามว่าเราต้องการทำรายการโอนเงินใช่ไหมนะครับ ให้กดที่ปุ่มสีแดง หน้าตาของแอปพลิเคชันของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ มาดูกันว่าเราจะต้องกรอกอะไรกันบ้างนะครับ บรรทัดแรกคือชื่อบัญชีผู้รับนะครับ ตรงนี้ให้เราใส่เป็น Rewire นะครับ บรรทัดที่สอง ธนาคาร ให้เรากดเลือกธนาคารที่มีตัวเลขเป็นหมายเลขสิบสอง บรรทัดที่สาม ให้ใส่สาขานะครับ ก็คือสาขาต้องเป็นสาขา ห้าสองเก้า ส่วนบรรทัดสุดท้ายหมายเลขบัญชีเป็น สองสี่สามแปดแปดหนึ่ง เป็นหมายเลขบัญชีของแอปพลิเคชันนะครับ แล้วกดปุ่มสีแดงด้านล่างได้เลย ครับผมและนี่คือรายละเอียดตัวอย่างนะครับ หลังจากที่เรากดปุ่มสีแดงแล้วนะครับ หรือกดถัดไปแล้วตรงนี้นะครับ บรรทัดแรกเราจำเป็นจะต้องใส่จำนวนเงินที่เราต้องการจะโอนมาที่แอปพลิเคชันนะครับ ส่วนบรรทัดที่สอง ก็คือวันที่ที่ทางธนาคารเขาจะทำรายการ นั่นหมายถึงว่าเราสามารถทำรายการไว้ล่วงหน้าได้นะครับ อย่างตามตัวอย่างทำรายการวันที่สิบสอง ก็คือวันนี้เลยนะครับ วันที่สิบสอง เดือนมิถุนา ส่วนบรรทัดสุดท้ายนะครับ บรรทัดที่สาม เราจะต้องใส่ หมายเลขโทรศัพท์ที่เราสมัครแอปพลิเคชัน Rewire หรือว่าใส่หมายเลขพาสปอร์ตของเราก็ได้นะครับ แล้วกดปุ่มสีแดงด้านล่างครับผม ถัดมาหน้านี้ทางแอปพลิเคชันของธนาคารจะให้เราตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้งนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราทำรายการโอนเงินมาที่แอปพลิเคชัน Rewire จะต้องมีรายละเอียดดังนี้ บรรทัดแรกจะต้องขึ้นคำว่า Rewire นะครับ ตัวที่สอง ธนาคารจะต้องเป็น Bank Hapoalim เป็นภาษาฮีบรูนะครับ ส่วนบรรทัดที่สามจะต้องเป็นตัวเลข ห้าสองเก้า และบรรทัดที่สี่จะต้องเป็น สองสี่ สี่สามแปดแปดหนึ่ง ส่วนบรรทัดสุดท้ายคือจำนวนเงินที่เราต้องการจะโอนมาที่แอปพลิเคชัน จากนั้นให้กดปุ่มสีแดงถัดไป หน้านี้เช่นกันครับผม เราจะต้องตรวจสอบนะครับรายละเอียดอื่นๆด้วย เช่นวันที่คือวันนี้นะครับที่เราทำรายการโอนเงินมาที่แอปพลิเคชัน และเบอร์โทรศัพท์หรือหมายเลขพาสปอร์ตของเราที่สมัครแอปพลิเคชันนะครับ ส่วนบรรทัดที่สามเขาแจ้งว่าเราจะได้รับ เอส เอ็ม เอส นะครับ ส่งมายังโทรศัพท์หมายเลขนี้ครับผม นั่นก็คือหมายเลขโทรศัพท์ของตัวเราเองนั่นเองนะครับ มีรายละเอียดเพิ่มเติมอีกหนึ่งตัวนะครับ อย่างในตัวอย่างเห็นเป็น หนึ่งจุดเจ็ดห้า ตรงนี้คือค่าธรรมเนียมในการทำรายการนะครับ ที่ธนาคารเก็บค่าธรรมเนียมไป จากนั้นกดปุ่มสีแดง หน้านี้หน้าสุดท้ายแล้วนะครับ สำคัญมาก ห้ามลืมโดยเด็ดขาด ห้ามชะล่าใจนะครับ หน้านี้จะแสดงรายละเอียดทั้งหมดในการทำรายการโอนเงินครั้งนี้นะครับ ให้แคปหน้าจอไว้เป็นหลักฐานสำหรับรายการโอนเงินของคุณทุกครั้งนะครับ ขอย้ำนะครับ ทุกครั้งครับผม เสร็จเพียงเท่านี้ครับผม การทำรายการโอนเงินจาก Bank Hapoalim ของคุณมาที่แอปพลิเคชันของ Rewire เงินจะเข้าที่แอปพลิเคชัน หรือว่าได้รับการเครดิตเข้าที่แอปพลิเคชัน Rewire ของคุณ ภายในเวลา หนึ่ง วันทำการ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ